สวัสดีครับมื้อนี้เฮามาเฮ็ดอ่อมเนื้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งอันนี้เฮาตุ๋นก่อนเด้อครับ ตุ๋นให้มันเปื่อยๆก่อนพี่น้อง ตุ๋นเนื้อให้เปื่อยๆแล้วค่อยมานี่ มาอ่อมครับ อันนี้มันเป็นเศษนะครับ เป็นเป็นเอ็นแก้วครับ เป็นเอ็นเฮาต้องตุ๋นก่อนครับถ้าบ่มันสิเหนียวพี่น้อง ตุ๋นให้มันเปื่อยๆพี่น้อง ทีนี้เฮามาเบิ่งเครื่องเครื่องเคียงครับ เครื่องนี่ มี มีผักชีลาวครับ มีใบ ใบสะพูนะครับ เนี่ย ภาษาไทยเรียกใบสะพูภาษาลาวเรียก ผักหยังน้อมันนี่เนาะ ผักอีเลิศพี่น้องเออภาษาลาวเอิ้นผักอีเลิศเด้อพี่น้องนี่ มีมะเขือนำครับนี่ มีมะเขือนำ ใส่ไอ้ดอกกระดอกกระเจียวนำพี่น้องนี่ เนี่ย ดอกกระเจียวพี่น้องใส่ แกงอ่อมด้วยครับ พอแล้วนะครับ ไม่ต้องละเอียดมาก อันนี้เครื่องแกงนะครับ นี่นะครับเรามาอ่อมนะครับ ทำอ่อมนะครับอ่อมเนื้อเด้อพี่น้องอ่อมเนื้อเด้ออ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อครับ ที่นี่เราสิมาใส่เครื่องครับ ใส่เครื่องเครื่องมี เอามะเขือลงก่อนครับเอามะเขือมันสุก จริงแล้วมะเขือก็บ่ต้องสุกกว่านี้ก็ได้ครับ <laughs> จะได้ก็กินดิบอยู่แล้วใส่ลงไปครับนี่นะ ใส่ลงไปครับ ใบสะพู ใส่ลงไป มีผักกาดผักกาดหินนะครับผักกาดหินครับ ผักกาดหินบ้านเฮานั่นแหละ ใส่ลงไปให้หมดมีมะเขือเทศด้วยนะครับ ใส่ทุกอย่างผักนะครับ มีดอกกระเจียวด้วยครับ ใส่ทุกอย่างลงไป นี่เด้อพี่น้องเต็มหม้อเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับ เต็มเลยครับ อืม เต็มหม้อเลยพี่น้อง อันนี้กินคนเดียวด้วยครับ กินคนเดียวนะครับ เฮ็ดกินคนเดียว เฮ็ดหลายๆมันจั่ง สิแซ่บ <laughs> จักแม่นจักบ่เด้อ นี่ครับ เต็มหม้อคือว่าแหละพี่น้อง โอ้หอมคักพี่น้องเอ้ย หอมคักหอมแน่เด้อพี่น้อง หอมหอมหอม คักหลายคักด้วยครับ สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องดัชชี่ชาแนลครับช่อง YouTube ครับ พี่น้องเอ้ยมากินข้าวเด้อพี่น้องกินออมเนื้อครับ นี่ ออมเนื้อครับ หลายครับพี่น้อง มีหอยแครงนำด้วยพี่น้อง ซื้อหอยแครงมาเครื่องโลครับ แกะหอยแครงก่อนพี่น้อง
มีเลือดวะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อครับ เสียงดังเลยเด้อเอาโทรศัพท์ออกด้วย น้ำกระเด็นใส่ พอแล้ว มาพี่น้องกินข้าวครับ กินออมเนื้อแซ่บๆนำกันพี่น้อง หลายคักเลยพี่น้อง เป็นเอ็นนะครับผมเป็นนี่ เอามาตุ๋นมันให้ไปเปื่อยแล้วมาออมครับ แซ่บอยู่ครับ กล้องอยู่ใกล้ไปเด้อครับพี่น้องเสียงบ่ค่อยได้ยินปานใด เลือกเอา
ไอ้นั่นมันถึงขายแพงไงเข้าใจปะว่ามันแบบไอ้นี่ทุกตัว
อืม เนื้อติดมันนี่แซ่บครับ เปล่า กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บครับ อันนี้หอยแครง น้ำจิ้มเฮ็ดเองนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เฮ็ดเองแซ่บๆเลยครับ เข้ากันไหม
โอ้โห
อืมพี่น้องคำใหญ่ๆเลยครับ อืม โอ้มีแห้งครับ สดน้ำมันห่อนนะ อันนี้เอ็นครับ เอ็นเปื่อยๆครับ อืม มาแซ่บๆน้ำกันด้วยพี่น้อง ออมนี่ใส่ปลาร้าด้วยพี่น้อง ใส่ปลาร้านำ มี มีดอกกระเจียวนำพี่น้อง <laughs> ใส่ทุกอย่างครับนี่เห็นไหม
ดอกอะไรดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว แต่บ้านชอบไปหาตามตีนเขาทีนี้เอามากินกับแจ่ว แจ่วปลาร้าแจ่วปลาแดก โอ้ยกินน้ำก็อิ่มเลยพี่น้อง เนื้อติดมันครับพี่น้อง เนื้อติดมันเลยเขามาตุ๋นแบบเปื่อยๆครับ กินเข้าไปละลายในปากเลยเลยพี่น้อง เอาไปลองเห็ดได้เด้อพี่น้อง พวกเอ็นเนื้อเอ็นหยังเอามาตุ๋นให้เปื่อยๆแล้วมาออมครับ ยังไม่ได้กินหอยเลยครับ ใส่มือเด้อพี่น้อง อืม
กินเลย
อืม ขอให้เครื่องโล่ด้วยพี่น้อง ได้ร้ายอยู่ครับ อืม
คือเขากินเขานับลูกขายเลยนะ
อืม ร้อยหนึ่งไม่ถึงสิบห้าลูก <laughs> ซื้อเขากินนะครับ ร้อยหนึ่งไม่ถึงสิบห้าลูก อืมขอโทษขออภัยนะครับ ออมเนื้อ อืม ร้อนครับพี่น้อง อากาศก็ร้อนร้อน
เปิดแอร์
เปิดแอร์ก็เปลืองไฟนะครับ เปิดแอร์ก็หนาวอยู่แต่สิ้นเดือนหนาวกว่านี้
ค่าไฟแพง
ค่าไฟแพงมากพี่น้อง ค่าไฟปานโรงงานนั่นหรอ บ่ไหว
แต่ก็เปิดอยู่ดี
อืม อืมอิ่มครับพี่น้อง อิ่ม ใครอยากไปเฮ็ดไปเฮ็ดได้เด้อพี่น้องสูตรนี้ ตุ๋นเนื้อแล้วค่อยมาออมครับ แซ่บๆออมใส่ปลาร้าพี่น้อง ใส่ผักหลายอย่างเลยครับ แซ่บๆเพื่อสุขภาพ อาหารนี่ครับเมนูนี่ มื้อนี้ก็ ลาพี่น้องสักนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเด้อพี่น้องสุภูทุกคนครับทั้ง YouTube ครับ ช่องดัชชี่ชาแนลนะครับ ฝากน้ำแน่พ่อแม่พี่น้อง ลงทุกอย่างครับช่องนี้หมาแมวลงทุกอย่างครับแมวจอกแมวจรครับ เพราะว่าเราให้อาหารแมวจรนะพี่น้อง เราก็ต้องลงทุกอย่างครับ ใครที่ สงสารน้องก็ติดตามฝากติดตามด้วยครับ กดไลค์กดแชร์น้ำพี่น้อง ไม่ได้มีแต่กับข้าวนะครับลงทุกอย่างช่องนี้ครับ ส่องหน่อยๆนะครับ สวัสดีครับพี่น้องลาไปแล้วครับพี่น้องดูทุกคนครับสาสุขภาพกันด้วยครับช่วงนี้หน้าร้อน กินน้ำหลายๆพี่น้องไปแล้วครับ